เหรียญอันนี้เหรียญลูกเสือ100เหรียญ100เขาจะมี3วาระเนาะ ใช่ไหมคะนิกเกิลนะคะถ้า100เงินก็ต่างหากอันนี้100นิกเกิล100นิกเกิลเขาจะมี3วาระด้วยกันนะคะก็จะมี World Bank นี่ไง นี่ค่ะ World Bank นะคะ เหรียญชนิดราคา100บาทที่ระลึกค่ะ World Bank เนี่ยค่ะ100ไหม100บาทเนี่ยค่ะ100บาทนะ World Bank อันนี้ก็จะเป็นลูกเสือเนี่ยค่ะ100บาท อันนี้จะเขียนไว้ด้านหลังอันนี้จะเขียนไว้ด้านหน้าด้านหลังก็มีทั้งคู่นะคะอันนี้ชนิดราคา100บาท ลูกเสือ World Bank แล้วจะมีอีกวาระหนึ่งคือสรรพากรที่เป็นเทพอุเทนนะคะ มี3วาระค่ะชนิดราคา100บาทนะคะลูกเสือ จะเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะคะน้อยหายากค่ะส่วน World Bank กับสรรพากรจำนวนผลิตเท่ากัน นะคะเพราะฉะนั้นลูกเสือจึงมีราคากว่าลูกเสือนี่เคยซื้อขายกันถึงเกือบ500นะคะแล้วอยู่ๆตอนนี้กรมออกมาปล่อยแลกหน้าเหรียญนะคะคนที่เขาเก็บไว้เก็งกำไรก็ราคาก็ร่วงไปตาม วาระค่ะ